โรงเรียนอนุบาลบางสะพาน ขอนำเสนอ การใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ
เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่า การใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพนั้น มีหลักการปฏิบัติอยู่ว่า เมื่อเรามีความจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าแล้วทำอย่างไรการใช้ไฟฟ้านั้นจึงจะเป็นการใช้ไฟฟ้าที่คุ้มค่าประหยัดค่าไฟและเกิดประโยชน์สูงสุด โดยเราจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่วิธีการเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพให้เหมาะสมต่อการใช้งาน โดยเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดพลังงานเบอร์ห้า ซึ่งรูปแบบใหม่จะเป็นฉลากประหยัดพลังงานเบอร์ห้าติดดาว มีเกณฑ์ประสิทธิภาพ สี่ ระดับ คือ เบอร์ห้ามาตรฐาน เบอร์ห้าหนึ่งดาว เบอร์ห้าสองดาว และเบอร์ห้าสามดาว โดยยิ่งมีดาวมาก จะยิ่งมีประสิทธิภาพในการประหยัดไฟมากขึ้นดวงละ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เรายังต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าอย่างถูกวิธีอีกด้วยค่ะ เช่น หนึ่ง
ปิดไฟดวงที่ไม่ได้ใช้
สอง ถอดปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เลิกใช้งานแล้ว เพราะเพียงแค่ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการตัดกระแสไฟฟ้า เพราะตราบใดที่ปลั๊กยังเสียบอยู่ ตราบนั้นยังคงมีกระแสไฟฟ้าไหลวนในเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ค่ะ สาม เครื่องปรับอากาศ ควรปรับอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และเปิดพัดลมช่วยกระจายความเย็น หมั่นล้างเครื่องปรับอากาศทุกๆหกเดือน ทำได้แค่นี้ก็สามารถทำให้เราเย็นสบายและประหยัดไฟอีกด้วยค่ะ สี่ เราควรซักและรีดผ้าครั้งละมากๆ จะช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้นค่ะ ห้า ตู้เย็นไม่ควรใส่ของร้อน ไม่ใส่ของแน่นมากจนเกินไป และไม่ควรเปิดตู้เย็นค้างไว้ ดังที่กล่าวมาเป็นเพียงตัวอย่างในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในชีวิตประจำวันอย่างถูกต้องเพียงบางส่วน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณค่ะ